วัตต์แอมป์ peak ของ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำของที่นี่ปั๊มน้ำของผมแล้วก็เป็นปั๊มน้ำที่ผมซื้อมาจาก Shopee แล้วมันเป็นปั๊มน้ำรุ่นเล็กนะครับที่เล็กที่สุดแล้วนะ แอมป์ที่กินนะครับแอมป์ที่กินอยู่ที่13นะครับ13แอมป์นะครับ13แอมป์ DC แล้วโวลต์นะครับ โวลต์ที่กิน17โวลต์นะครับ จะเห็นนะครับว่า มันใช้ที่17โวลต์17เห็นนะครับ อันนี้ใช้17โวลต์13โวลต์ก็คือปั๊มใช้เป็น ปั๊ม2หัวนะครับปั๊ม2หัวเป็นปั๊ม สูบขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาแล้วก็มาดันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ให้น้ำไม่ให้กำลัง ไม่ให้กำลังอัดมันตกนะครับเราดันขึ้นมาปุ๊บเราก็มาดันอีกครั้งหนึ่ง สายตรงนี้ต้องไม่ไกลจนเกินไปครับเพราะว่าต้องไม่ไกลจน ตัวแรกนะครับต้องไม่ไกลจนตัวแรกมันหมดกำลังลง แต่ถ้าอยากจะเพิ่มแรงดันจริงๆให้ยิ่งใกล้ยิ่งดีครับเพราะว่า พอมันสูบขึ้นมาปุ๊บ มันมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับมันมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บตรงนี้ สานต่อไปนู่นนะครับกำลังน้ำมันจะแรงดีกว่า นะเราไปไกลนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังวางแปลนว่าจะปลูก แต่ก็หลายๆคนอยากได้นะครับ นี่เห็นไหมความแรงของน้ำนะครับ นี่ ครับอัตราความแรงมัน คือความแรงมันประมาณนี้นะใช่แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยคือความแรงของ2อันนะครับเห็นนะ นี่ความแรงของ2อัน เห็นไหมครับ นี่